หม้อนะครับจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผม ให้ดูนะครับว่าหม้อจะมีตัวเทฟลอนที่เอาออกจากหม้อได้ และเดี๋ยวจะใส่และทำให้ดูเลย ทีละขั้นตอนนะครับว่ามันง่ายยังไง เริ่มต้นจากใส่น้ำลงไปครับ ผมใส่ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ จะได้พอดี จะได้พอดีเลยหนึ่งหม้อนะครับ ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ จากสูตรเลย ขวดหนึ่งมันหกร้อยมิลลิลิตร ผมใส่ไปขวดกว่าๆนะครับ มีขีดให้ดูด้วยนะครับเนี่ยดูข้างๆข้างนอกได้ แล้วพอใส่เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงที่ผมใส่นะครับ อย่างที่บอกมีรสดี มีน้ำ มีเกลือ มีซอสฝาเขียว อย่างละประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ใส่ไปแล้วก็คนให้ทั่วก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยผักที่สุกยากครับ ไว้ด้านล่างได้เลยครับผม กะหล่ำปี ผมใส่เป็นหัวใหญ่ๆเลยครับ ฟักเอยอะไรเอยใส่ให้หมดได้เลยนะครับ ผมใส่ประมาณเกือบโลครึ่งหรือสองโลได้เลยนะครับ ให้มันเต็มๆเลยครับผม ก็เรียบร้อยครับ ผักที่ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็ต่อด้วยส่วนหมูครับ อันนี้ผมใส่ขาหมูตัวขาใหญ่ไปเลยครับ เห็นไหมครับ ผมไม่ต้องเป็นให้ต้องน้ำท่วมเลย มันสามารถทำงานได้เพราะมันใช้ทั้งไอน้ำด้วยครับ ขอให้อย่าล้นหม้อเป็นพอนะครับ อันนี้พอดีหม้อนะครับ แล้วก็ต่อด้วยกระดูกหมูไปด้วยเพื่อเปรียบเทียบนะครับ อ่า เนี่ยแหละครับ คือหลักการของการใช้งานมันนะครับ และเมื่อเห็นดังหม้อฮะ มันจะพอดีหม้อประมาณนี้น้ำ ไม่จำเป็นต้องท่วมก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในหม้อเลยนะครับ เมื่อใส่เข้าไปในหม้อครับ เราก็สามารถดูวิธีการใช้นะครับ วิธีการใช้การปิดฝานะครับ ก็คือต้องเอาฝาไปอยู่ด้านซ้ายมือก่อน แล้วหมุนกลับมาที่ตัวปุ่มสีแดงครับ แล้วผมก็อธิบายเรื่องวาล์วนะครับ วาล์วเนี่ยต้องปรับให้มันพอดี เพื่อจะได้ทำให้มันเหมาะสมและอากาศไม่ออกมานะครับ อันนี้คือแบบที่พอดีคือให้เอาตัวที่เป็นตัวแหลมๆไปด้านหน้านะครับ และให้ดูอธิบายเรื่องปุ่มครับ วิธีการหมุนครับ ผมทดลองมาแล้วว่า สามสิบ นาทีเนี่ยกำลังเปื่อยเลยนะครับ หมุนมาได้เลย ในเมนูเนี่ยมันสามารถปรับได้ถึง เก้าสิบ นาทีเลยนะครับ และเมื่อพอใจแล้วนะครับ เราก็เสียบปลั๊กเห็นไหมพอเสียบปลั๊กเสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นบอกก็ทำความร้อนอยู่นะครับ แล้วก็แม้ตามเมนูนะครับ อย่างที่บอกเอาเวลาเท่าไหร่ แล้วแต่เราต้องการเลยนะครับ และเมื่อเราได้เรียบร้อยแล้ว ปล่อยทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะครับ มันก็จะออกมาน่าทานแน่นอนนะครับ อันนี้ดูรูปแบบหม้อนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมพูดนะครับ อธิบายเรื่องวาล์ว วาล์วต้องอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ เมื่อหมดเวลาแล้วนะครับ ไฟจะเป็นสีเขียวครับผม และจะเป็นไฟสีส้มคือหยุดเวลานี่แหละครับ คือหมดเวลาที่เราตั้งไว้แล้วคือ สามสิบ นาที ตอนนี้ก็พร้อมที่จะออกมาแล้วครับ ถ้าเราไม่รีบนะครับ เราสามารถปล่อยมันได้ แต่ถ้ารีบเราจะจำเป็นต้องปล่อยแรงดันออกมา วิธีการปล่อยคือ การหมุนจุกวาล์วด้านบนให้ไม่เท่ากันนะครับ ผมจะหมุนไปด้านที่จับมือ มันจะได้ปล่อยแรงดันออกมาครับ มันใช้เวลาประมาณสักไม่ถึงนาที แรงดันก็ออก แล้วเราก็สามารถหมุนเปิดหม้อได้แล้ว แต่ถ้าเราไม่ ทำนะครับ มันจะหมุนไม่ได้เลย เพราะมันจะแน่นมาก เพราะมีแรงดันบีบอยู่นะครับ ให้ดูนะครับ วิธีการก็คือพอเราไปโดนตรงตัววาล์วนะครับ แรงดันก็จะออกมานะครับ เราจึงต้องมีผ้านะครับ ปกติให้ชุบน้ำด้วย แต่ผมลองแล้วว่าไม่จำเป็นก็ได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดู มันจะดังนิดหนึ่งนะครับ กดตึ๊ก มันก็จะพ่นออกมา อ่า เห็นไหมฮะ ไม่อันตราย ถ้ายิ่งมีผ้าด้วยเราจะได้เซฟไม่ให้โดนมือด้วยนะครับ อ่า แต่ถ้าเรารู้แล้ว เราใช้มือหมุนเลยดีกว่านะครับ ผมใช้มือหมุนเลย มันก็จะพ่นออกตลอดเวลาประมาณไม่ถึงนาทีครับ เนี่ยครับ วิธีการทำนี่ปุ๊บหมุนเรียบร้อย เนี่ยแหละครับ ประมาณหนึ่งนาที เราก็สามารถเปิดหม้อได้แล้วนะครับ ไม่ ไม่อันตรายเห็นไหมครับ มันไม่อันตรายเลย แต่เนี่ยผมทำให้ดูว่าหลักการต้องเข้าใจ รอสักหนึ่งนาที เราก็สามารถเปิดหม้อและเอามาใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ คือช่วงอธิบาย ช่วงเล่าให้ฟัง แล้วผมก็เดี๋ยวพอรอสักหนึ่งนาทีเดียว ก็สามารถเปิดได้แล้วนะครับ ตอนนี้คือสิ่งที่เราทำไปแล้วนะครับ มันจะมีนิดเดียวเนี่ยมันเริ่มหมดแล้ว มันก็จะเบามากๆครับ ประมาณนาทีเดียวเท่านั้น ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ความร้อนด้านบนน่ะก็ต้องระวังด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วพอถึงเวลาครบหนึ่งนาทีแล้ว เราก็หมุนได้เลยนะครับ เห็นไหม พอหมุนก็หมุนมาทางด้าน อีกด้านของลูกศรนะครับ มันก็จะเปิดได้ครับ และตอนนี้ผมก็จะเปิดขึ้นมาให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ เขย่าอย่าลืมระวังเรื่องน้ำร้อนด้วยนะครับ ผมอธิบายแล้ว เราก็ใส่เดมอกลับไปได้เลยนะครับ ระวังโดนเรานั่นแหละครับ เดี๋ยวอันตราย พอเรียบร้อยครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม มันยังเดือดอยู่เลย เพราะมันรักษาแรงดันไว้อยู่นะครับ ตอนนี้สามารถเอาไปได้เลย แต่ขาหมูเนี่ยใหญ่ไปนิดหนึ่งนะครับ มันเลยยังไม่นิ่มเท่าที่ควร แต่อย่างอื่นโอเคเลยครับ กระดูกหมูอะไรเอ่ย เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมเลยตักมาให้ดู เห็นไหมครับ กระดูกหมูเปื่อยเลยนะครับ สามสิบนาทีเปื่อยเลย แล้วก็สามารถทานได้เลยนะครับผมกะหล่ำปีเอ้ย ก็สุกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไหม ใช้แค่ช้อนก็หั่นได้เลยนะครับ ใช้ทัพพีตะหลิวได้หมดนะครับ มันจะเปื่อยนุ่ยกินง่ายเลยครับ คล้ายๆจับฉ่ายเลยนะครับ อันที่การปล่อยรอบหม้อที่สองนะครับ เห็นไหมครับ ทำให้ดูเลยว่าไม่อันตรายครับ พอเราเข้าใจเราหมุนปุ๊บ มันก็จะปล่อยแรงดันประมาณนี้ออกมา เราผ้าคลุมไว้ก็ไม่อันตราย แล้วสักหนึ่งนาทีเราก็สามารถเอามากินได้เลยนะครับ เปิดหม้อได้เลยครับผม